เชิญท่านผู้ฟังรับฟังธรรมะ พระศรีอริยะ จากพระคุณเจ้าหลวงพ่อสุวรรณอนาลโยแห่งศูนย์ปฏิบัติธรรมดงชมพูเทพนิมิตร บ้านหมอตาตำบลดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด สำหรับวันนี้ จะมาพูดถึงเรื่อง การเปลี่ยนแปลงของโลก ว่าจะสมควรเปลี่ยนแปลงไปได้อย่างไรขอเชิญรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้
ณ บัดนี้ หลวงพ่อจะอธิบาย ข้อธรรมะ ในข้อเรื่อง คำว่าการเปลี่ยนแปลงโลกของเรานี้เราจะเปลี่ยนแปลงให้โลกเป็นธรรมอย่างไร หลวงพ่อจะอธิบายให้พวกเราเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงนี่พวกเรานั่นแหละจะเป็นคนที่จะเปลี่ยนแปลง โลกยุคใหม่ เข้าสู่ยุคศรีวิไลก็คือว่าเข้าสู่พระธรรมเข้าสู่คำสอนเข้าสู่ความจริงนั่นแหละ นะ พวกเราจะเข้าเข้าสู่ยุคศรีวิไลได้นี่ก็เพราะพวกเราจะได้พระจะได้ธรรม พวกเราจะได้คำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละเขาจึงเรียกว่าเราได้ตกยุคศรีวิไล นะ ถ้าหากว่าพวกเราทั้งหลายเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงตัวนี้ออกมาเนี่ย พวกเราก็จะ ไม่ได้เข้าสู่ยุคศรีวิไลนั่นแหละ นะ ถ้าหากว่าพวกเราไม่ยึดเอาคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าไปปฏิบัติตัวตนแล้วเนี่ย ศรีวิไลก็จะไม่เกิดให้แก่เรานั่นแหละ คำว่าบุญคำว่ากุศลนั่นแหละตัวนั้นแหละเป็นตัวที่ว่ามันจะเข้าสู่ยุคศรีวิไลเพราะว่าเราทำบุญมันเกิดบุญให้บุญแก่เรานะเรามีบุญนั่นแหละ บุญของเราที่เราจะนับว่าตนเองมีบุญนี่มันมีอย่างไรบุญเนี่ย มันมีบุญก็เพราะว่าเราละจากความโลภจากความโกรธจากความหลงจากทิฏฐิจากโมหะจากโทสะพวกนี้เขาได้นั่นแหละ แล้วก็ ปฏิบัติตัวตนเนี่ยให้มันเป็นสุขนั่นแหละ เพราะว่าจิตของเราจะไม่ติดยึดกับความโลภกับความโกรธความหลงแล้วเนี่ยจิตของเรามันก็จะว่าง ในเมื่อจิตของเราว่างแล้วเนี่ยมันก็จะตกนั่นแหละเขาเรียกว่าตกยุคแล้วยุคศรีวิไลแล้วนั่นแหละ จิตของเราเนี่ยเป็นศรีวิไลอ่ะเห็นไหม จิตของเรามันละจากความโลภจากความโกรธจากทิฏฐิได้ อ่ะ พวกเราก็จะเข้าสู่ยุคศรีวิไลนั่นเอง เห็นไหม ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันปลดกันลดกันละ แล้วพวกเราจะเข้าสู่ยุคศรีวิไลได้อย่างไร ตัวนี้ตรงนี้ต้องให้พวกเรานี่คิด ว่าเราจะตกยุคศรีวิไลได้อย่างไรถ้าหากว่าเราไม่ช่วยกันปลดไม่ช่วยกันลดไม่ช่วยกันละไม่ช่วยกันวางไม่ช่วยกันคลายออกทางวัตถุ นั่นเห็นไหม ไอตัววัตถุนี่แหละไอตัวที่ว่ามันทำลายพวกเรานั่นแหละ นะ เรายึดวัตถุเราถือวัตถุเราไม่ได้ถือธรรมไม่ได้ถือคำสอนนั่นแหละ สอนกันพวกเราก็ไปสอนกันให้ไปยึดวัตถุไปถือวัตถุนั่นแหละไม่ได้สอนให้ไปถือธรรมถือคำสอนของพระศาสดานั่นแหละ แล้วจิตของพวกเราทั้งหลายตรงนี้มันก็ไม่ได้แยกออกมาจากวัตถุนั่นแหละ แต่ถ้าเราจะเข้าสู่ยุค ศรีวิไลแล้วนี่พวกเราจะจำเป็นที่พวกเราจะต้องแยกออกจาก วัตถุสิ่งเก่าเหล่านั้นแหละนะ นั่น ให้เราคำนึงถึงว่ายุคศรีวิไลก็คือพระธรรมก็คือคำสอนนี่แหละเราได้คำสอนไปปฏิบัติตัวปฏิบัติตนนั่นแหละเราจะเป็นสุขนั่นแหละนั่น ถ้าถึงสุขแล้วมันจะจึงจะถึงยุคนั่นแหละถ้าเราไม่ถึงสุขแล้วยุคมันจะมีได้อย่างไรศรีวิไลมันจะเกิดให้แก่พวกเราได้อย่างไรให้พวกเราพิจารณาตัวนี้ แล้วพวกเราจะเข้าใจนะ ให้เราเนี่ยต้องช่วยกันปลดช่วยกันลดช่วยกันละช่วยเอาคำสอนนี่ออกไปสอนให้เขาปลดให้เขาลดเขาละจากพวกด้านวัตถุจาก วิธีกรรมต่างๆนั่นแหละน่ะใช่ไหม น่ะ คือเราจะต้องเอาให้เอาคำสอนตัวเนี้ยสอนเลยบอกเลยปฏิบัติเลยน่ะเห็นไหม ยุคของเรายุคนี้เนี่ยมันเป็นยุคตัดตอนตอนแล้วตัดแล้วนี่แหละถ้าเราตัดตัวเดียวเท่านั้นแหละนะตัดตอนเขาเรียกตัดตอน ได้กินผลมันเลยนั่นไม่ต้องไปยุ่งยากไปปลูกไปฝังอะไรขึ้นมาอีกแล้ว เราตัดตอนเท่านั้นมันก็สำเร็จแล้วแต่ตอนนั้นมันยุคที่ว่าต้องตัดต้องปลดต้องลดต้องละต้องวางต้องขายเห็นไหมตัวเนี้ยพวกเราจะสำเร็จนั่น ให้พวกเราหันมามองเห็นให้พวกเราหันมาช่วยกันเห็นไหม โลกของเราจะอยู่เย็นเป็นสุขก็เพราะว่าให้พวกเราถือเอาพระธรรมถือเอาคำสอนของพระศาสดานี่แหละพวกเราจะพ้นโทษพวกเราจะพ้นทุกข์นั่น พระสงฆ์ก็ต้องให้วางจากลาภวางจากยศวางจากสรรเสริญนะมีลาภเราอย่าไปติดลาภมียศเราก็อย่าไปติดยศ แต่ยศมันมีกับเราก็ให้ถือว่าเป็นธรรมดามันก็ไม่เป็นไรตอนนั้นเรายังไม่เป็นโทษ แต่ถ้าพวกเราถือให้มันเป็นโทษมันจะเป็นโทษให้แก่เราถ้าเรารู้จักถือแล้วเรารู้จักวางรู้จักให้รู้จักอนุเคราะห์เกื้อกูลแล้วมียศไม่ติดยศแต่ยศต้องมีกับเราเราก็ปล่อยให้มันเป็นธรรมดา นะเราก็จะลงได้เราก็จะมาได้มาช่วยกันได้มาช่วยโลกได้นั่นเอง แต่ถ้าเรามียศไปยึดเอายศเลยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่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 ยข้อนี้ข้อผิดของพวกมียศ น่าเห็นไหมไปหอบยศไปเอายศไปถือยศแล้วก็มีทิฏฐิ น่าเห็นไหม ไม่เอามนุษย์ไม่ช่วยมนุษย์ไม่อนุเคราะห์ไม่เกื้อกูลไม่รู้จักให้ไม่รู้จักทานไม่รู้จักส่ง สื่อสารยานชัยมงคลไม่รู้จักประทานกายประทานสังขารให้แก่โลกให้ชาวโลก ไม่รู้จักหน้าที่ของตน เพราะอะไรเพราะว่าไปถือยศเพราะไปหอบเอายศน่าเห็นไหม น่าใช่ไหมที่นี่เขาแจกจ่ายยศกันที่นี่ใครอยากได้ยศบ้างไอ้เขาก็ประกาศเลยนะ มันเปรียบเหมือนว่าข้ามีทรัพย์ทั้งโลกเลยเนี่ยยศข้าก็มีอะไรข้าก็มีท่านจะเอาอะไรกับข้าข้าจะให้ท่านในทุกสิ่งนี่แหละ แต่ทีนี้มันก็จ้องกันเนี่ยอยากได้ยศทีนี้มันก็มียศกันเต็มบ้านเต็มเมืองของเราอย่างนี้เราจะช่วยโลกอย่างไร แล้วธรรมของพระพุทธเจ้ามันอยู่ที่ไหนมันก็เลยหมดนะเห็นไหม ก็เลยเป็นอันว่าพวกเราทั้งหลายเนี่ยช่วยเขาไม่ได้แล้ว ช่วยมนุษย์ไม่ได้แล้วทีนี้เพราะมันคาอะไรมันคายศหลวงพ่อก็บอกแล้วมันคายศ เขาจะหอบยศมาให้เราแล้วเราจะไปหอบเอายศกับเขาอีกอย่างเงี้ย ทีนี้มันติดไหม เห็นไหม ทีนี้มันก็ติดยศเถอะในเมื่อติดยศแล้วเราติดอะไรเราจะไปว่าเราติดธรรมพระพุทธเจ้าได้อย่างไรเพราะมันไม่ติดยศ เพราะธรรมพระพุทธเจ้าสอนมาให้พวกเราไปติดยศแต่พวกเราก็ยังไปหอบเอายศอย่างเงี้ยเห็นไหม มันก็กลายเป็นที่ว่าพวกเราต่อสู้กับพระธรรมต่อสู้กับคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่อย่างนี้แล้วบ้านเมืองนั้นเราจะทำอย่างไรทีเดียว เนี่ยบ้านเมืองของเรามันก็เดือดร้อนจะตายกันหมดแล้วก็เพราะว่าไอ้พวกลาภพวกยศพวกสรรเสริญทั้งหลายพวกเขาเหล่านี้ ช่วยเขาไม่ได้อนุเคราะห์เขาไม่ได้เกื้อกูลเขาไม่ได้ มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่พระพุทธองค์บวชให้พวกเรานะความหมายของพระพุทธองค์ที่บวชให้พวกเราเนี่ยบวชเข้ามาเพื่ออะไร อย่างนี้พวกเราก็ยังมองไม่เห็นเลยว่าการบวชของตนในบวชเข้ามาเพื่ออะไร เพื่อจะให้เรามาเรียนมาเรียนธรรมะพระพุทธองค์สอนธรรมะได้ธรรมะบรรลุธรรมะบรรลุธรรมได้แล้วเนี่ย ก็ให้ออกโปรดวินัยสัตว์ออกโปรดโลกออกโปรดชาวโลก นั่นคือหน้าที่ผู้เสียสละหน้าที่ผู้ให้ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยรูปก็ดีด้วยนามก็ดีด้วยขันธ์ก็ดีเนี่ย เอามาปองเอามาวางเอามาให้เอามาอนุเคราะห์เอามาเกื้อกูลตัวนี้จึงกลับไปเป็นบุญให้แก่เขาเขาจึงจะได้ส่วนรับส่วนบุญส่วนกุศลจากเรา เพราะเราเป็นแกนหลักให้เขายึดให้เขาถือให้เขากราบให้เขาไหว้ให้เขาบูชาพระสงฆ์ ผู้เป็นสมณะเพศที่ว่าแยกออกมาบวชเพื่อจะเสียสละเพื่อจะให้เพื่อจะอนุเคราะห์เพื่อจะสร้างบุญเพื่อจะทำบุญ ทำบุญให้บุญแก่เขาให้มันได้พระพุทธองค์เอามาให้พวกเราทำแบบนี้ มาทำบุญแล้วให้บุญแก่เขามาสร้างคุณมาให้คุณแก่เขา เราเป็นผู้ที่ว่ามาสร้างเพื่อให้สร้างเป็นทานทำเพื่อให้ทำเป็นทานทำแล้วเป็นของเขา ทำแล้วไม่ได้เป็นของเราน่าเห็นไหม พระพุทธองค์ท่านให้ยึดอย่างนี้ท่านให้ถืออย่างนี้ท่านให้ปฏิบัติอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าพุทธองค์ไปสอนให้พวกเราเนี่ยไปติดลาภไปติดยศไปติดสรรเสริญไปหอบเอาลาภเอายศเอาสรรเสริญของชาวโลกเขาอยู่อย่างนั้น และบ้านเมืองเขาจะอาศัยพระสงฆ์ได้อย่างไรอาศัยพระธรรมได้อย่างไรอาศัยคำสอนได้อย่างไร ให้เราเข้ามาถือธรรมเข้ามาปฏิบัติธรรมเข้ามาอนุเคราะห์มาเกื้อกูลมาช่วยโลกมาเสียสละเพราะว่าเสียสละตั้งแต่เบื้องต้นตั้งแต่ครูบาอาจารย์แล้วที่เราไปบวชครูบาอาจารย์ก็จะสอนให้เราละจากพันธะที่เป็นเครื่องผูกละจาก บิดรมารดาละจากละจากบ้านจากเมือง เข้าไปบวชเพื่อจะไปเรียนวิชาอาคมจากพระพุทธเจ้าแล้วทีนี้เราก็จะเป็นผู้เสียสละเป็นผู้อนุเคราะห์เป็นผู้ออกโปรดโลกช่วยโลกอนุเคราะห์เกื้อกูลสัตว์โลก ให้เขาได้อยู่เย็นเป็นสุขนั่นเห็นไหมนั่นน่ะคือหน้าที่ของพระพุทธองค์บวชให้แก่พวกเรา นั่นเห็นไหม แต่อย่างทุกวันนะให้พวกเรามองที่ให้พวกเราเห็นที่แต่ว่ามันมีอะไรบ้างมันได้อะไรบ้าง นั่นมันเกิดอะไรบ้าง โจรมันก็เกิดเต็มบ้านเต็มเมืองของเราอยู่อย่างนี้นั่นเห็นไหม ภัยพิบัติมันก็มีมันก็เกิดอยู่อย่างนี้เพราะอะไร เพราะไม่มีพระธรรมมาค้ำโลกไม่มีพระธรรมมาช่วยโลกเพราะพวกเราไม่ช่วยกันเห็นไหม <coughs> เรื่องของเรามันจึงเกิดขึ้นอยู่อย่างนี้ก็พวกเราไม่ได้ช่วยกันนั่นเองน่าเห็นไหม ถ้าหากว่าพวกเราเนี่ยลุกขึ้นมาช่วยกันในตรงนี้มาช่วยชาวบ้านชาวเมือง นั่นเห็นไหม ไม่ไม่ไม่หอบเอาลาภไม่หอบเอายศวางลาภวางยศวางแล้วก็วิ่งเข้ามาช่วยมนุษย์ก็มาช่วยกันในตรงนี้ นั่นบ้านเมืองของเราจึงจะได้รับผลจากพวกเรานั่นเห็นไหม แต่ทีนี้บ้านเมืองของเราเนี่ยมันเป็นกันไปทุกวันเนี่ยมันเป็นมันไม่มีอะไรที่จะมาช่วยเขานั่นแหละนะ ทำให้บ้านเมืองของเราเนี่ยมันเดือดร้อนอยู่แบบนี้นั่น อันนี้ก็ของกูอันนี้ก็ของกูอันนี้ก็ทรัพย์กูอันนี้ก็สมบัติของกูอยู่อย่างนี้มันแยกมันชิงกันอยู่อย่างนี้อันนี้ก็ยศของกูอันนี้ก็อำนาจของกูอันนี้ก็เป็นเรื่องของกูนี่แหละ บ้านกูบ้านมึงของกูของมึงของเขาของเรามันมีเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดแล้วเห็นไหม แล้วทีนี้ไอ้ความโลภความโกรธความหลงทีนี้มันก็ได้ใจทีนี้มันก็ขึ้นลุกขึ้นมาทีเนี้ย น่าเห็นไหมเดือดร้อนกันไหมทีเนี้ย น่าผู้มีหน้าที่ก็ทำหน้าที่ก็เดือดร้อนกันแหละแต่ไม่คำนึงถึงว่ามันเป็นอย่างไรอย่างทุกวันเราเห็นไหมทีเนี้ย น่า เพราะพวกเราทำตัวเราเองพวกเราทำพวกเราเอง เห็นไหม ไม่มีพระธรรมคำสอนมาสอนโลกมาบอกโลกเห็นไหมล่ะเขาปิดหูปิดตาพวกเราไว้หมดแล้วปิดวาจาไว้หมดแล้วเห็นไหมปิดปากปิดจมูกไว้หมดแล้ว แล้วมันจะรู้อะไรแล้วมันจะมองเห็นอะไรน่าเห็นไหม น่า หลวงพ่อก็บอกแล้วว่าตามันก็จะบอดหูมันก็จะหนวกปากมันก็จะกึกนั่นแหละนะจมูกมันก็จะน่าเห็นไหม อ่ามันปิดจมูกปิดหูปิดตากันไว้หมดแล้วเห็นไหม แล้วมันจะมองเห็นอะไรล่ะทีเนี้ย โลกของเรามันจะมองเห็นโลกไหมมองเห็นธรรมไหม เนี่ย แล้วหลวงพ่อจึงจะให้พวกเราเนี่ยเข้าใจในธรรมะ ในเมื่อเข้าใจธรรมะแล้วจะให้พวกเราเนี่ยเสียสละ นั่นเห็นไหม เราสงฆ์ทั้งหลายก็ต้องรู้จักการเสียสละ รู้จักการที่ว่าเราจะช่วยโลกเราจะอนุเคราะห์โลกเราไปยึดไปถืออะไร ต่อพระธรรมต่อคำสอนพระศาสดาได้อย่างไร ให้พวกเราเจ็บไปคิดเจ็บไปพิจารณาแล้วก็ให้พวกเราช่วยกันนะ ถ้าพวกเราไม่ช่วยกันแล้วทุกอย่างมันก็จะไม่เกิดมันก็จะไม่เป็นนั่นแหละบ้านเมืองก็จะเดือดร้อนอยู่อย่างนี้เพราะเป็นเพราะเหตุที่ว่าพวกเราไปติดลาภไปติดยศไปติดสรรเสริญไปติดยินดี เขาหอบลาภหอบยศไปให้ทีนี้ก็ กำทันทีเลยแหละไอ้เรื่องพวกลาภยศสรรเสริญทันทีเลยแหละนะ โดยไม่คำนึงถึงว่า พระธรรมคำสอนของพระศาสดาท่านสอนอย่างไรท่านให้ติดไหมลาภยศสรรเสริญที่เขานำมาให้เราจะติดของเขาไหม เนี่ยรับเพื่อให้รับเป็นทานรับรับได้นะรับแล้วรับให้เป็นของเขารับไม่ได้ติดเราไม่ได้ติดมูลไม่ได้ติดทรัพย์ไม่ได้ติดสมบัติของเขานั่นแหละ รับเพื่อให้รับเพื่อเป็นทานทำเพื่อให้ทำเพื่อเป็นทานมีเพื่อให้มีเพื่อเป็นทาน อนุเคราะห์โลกเกื้อกูลโลกสัตว์โลกจะได้อยู่เย็นเป็นสุข แต่เขาจะหมดทุกข์หมดโศกนั่นเห็นไหม มันมีอย่างเดียวเท่านั้นแหละคือขณะนี้ก็คือว่ามีพระธรรมเท่านั้นแหละที่จะช่วยโลก แต่พระธรรมเนี่ยพวกเราก็จะมาช่วยพระธรรมนั่นแหละฮะพระธรรมจะช่วยโลกได้ก็เพราะเป็นพวกเรา พระธรรมก็จะมีชื่อว่าชี้ทางให้พวกเราปฏิบัติชี้ทางให้พวกเรายึดถือ ชี้ทางให้พวกเราเนี่ยแยกออกจากวัตถุหนีจากวัตถุ เราอย่าไปยึดวัตถุตัวนั้นอย่าไปยึดวิธีกรรมตัวนั้น ให้เราต้องเอาคำสอนตัวนี้ไปสอนให้เขาได้ปลดจากตัวนั้นลดจากตัวนั้นละจากตัวนั้น ตัวที่มันไปยึดยึดวัตถุถือวัตถุหอบวัตถุเอาวัตถุแล้วก็สนุกสนานล่าเริงเห็นไหม มันติดในของสวยมันติดในของงามมันติดกันไปทั่วโลกเห็นไหม เนี่ยมันสวยเหลือเกินมันงามเหลือเกินมีปุ๋ยก็ไปใส่ตรงนั้นแหละมันจึงไม่ถือถูกบุญ พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านสอนเนี่ยสอนเนี่ยให้พวกเราเอาปุ๋ยไปใส่ให้มันถูกบุญแล้วพวกเราจะได้บุญนั่นเห็นไหม ถูกบุญก็คือว่าให้สนับสนุนในคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละให้ออกโปรดโลกให้ออกช่วยโลกให้ออกอนุเคราะห์โลกเกื้อกูลโลกนี่แหละ มีทรัพย์มีสมบัติพระพุทธองค์ก็สอนให้เรามาทานกับตรงนี้มาให้กับตรงนี้ นั่น แล้วพวกเราจึงจะ ส่งบุญส่งกุศลจึงจะได้บุญได้กุศลพวกเราจึงจะได้รับผล ตรงนั้นเราไปทานกับวัตถุตัวนั้นมันไม่ส่งผลตัวนั้นไม่มีผลมีลาภเอาลาภไปให้เขาก็หอบเอาลาภเราไปกินซะมียศเอายศไปให้เขาแล้วก็หอบยศไปกินซะ แล้วพวกเราจะได้อะไรพวกเราจะมีอะไรเพราะธรรมที่ว่าธรรมพระพุทธเจ้าที่เป็นธรรมละ ละลาภลาภย่อมเกิดให้แก่เขาละยศยศย่อมเกิดให้แก่เขาละดีดีย่อมเกิดให้แก่เขาละบุญบุญย่อมเกิดให้แก่เขาละคุณคุณย่อมเกิดให้แก่เขา แต่ทีนี้พวกเรามองเห็นกันไหมเนี่ยมองเห็นตรงนี้ไหม นะแต่ถ้าหากว่าพวกเรามองเห็นตรงนี้พวกเราก็มองเห็นธรรม แล้วพวกเราก็มาปฏิบัติพวกเราก็จะได้ธรรมก็จะมีธรรมก็เป็นผู้ที่ว่าอนุเคราะห์เกื้อกูลโลกได้เท่านั้นเอง เพราะหูตาสว่างแจ้งเห็นธรรมแล้วนั่นเองน่าเห็นไหม แต่ทีนี้มันติดกันไปหมดอ่ะหมดทั้งบ้านหมดทั้งเมืองหมดเนี่ยเห็นไหมมองไปตรงไหนก็มีแต่ความสวยความงามมันงามเหลือเกินมันสวยเหลือเกินแล้วก็มันก็ยิ้มยินดีส่งเสริมยินดีล่าเริงอยู่ในตรงนั้นน่ะไปหลงทางอันนี้เขาเรียกว่าคนมนุษย์ของเรามันหลงทาง นั่นเห็นไหมเวลามันเกิดภัยขึ้นมาแล้วมันเป็นยังไงอะทีเนี้ยพวกเรามองเห็นไหมภัยที่มันเกิดมันมองเห็นไหมเห็นไหม นั่น ก็เพราะพวกเรายึดผิดพวกเราถือผิดพวกเราปฏิบัติผิดกันนั่นแหละอย่างที่หลวงพ่อเคยเกริ่นเคยกล่าวพวกเราเข้าใจนั่นแหละ อันนี้มันหลงตรงนี้มันผิดตรงนี้แล้วแก้ตรงนี้ แล้วหันมาหาศีลหันมาหาธรรมหันมาหาคำสอน ของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ชาวโลกจึงจะได้รับผลแก่พวกเรานั้นเองเอาล่ะหลวงพ่อก็ได้กล่าวเกริ่นมาพอสมควร สุดท้ายนี้ก็เอวังก็มีด้วยประการ รัชนี